สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่วงอาจารย์เก๋พารวยครับผม
ว้าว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 ตัวให้โชคมาแล้วตัวเงินตัวทองนี่เราอะ
วันนี้มีเลขอะไรอะครับอาจารย์เก๋
วันนี้มีเลขเยอะแยะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าวันนี้จะไปเจอเลขอะไรบ้าง
อาจารย์เก๋แต่งหน้าสไตล์นี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับ
สไตล์เม็กซิกัน
เฮ้ยจริงป่ะ
สไตล์
อเมริกาเขาทาหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
กัน
เม็กซิกัน
อ๋อเด็กแม็ก
สไตล์เม็กซิกันต้องแบบสีทอง
อ๋อ มาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอาจารย์กูมาแล้วที่
มดไอ้เหี้ยมดอาจารย์
เอาไอ้ พี่เคยเห็นต้นกล้วยกินคนเปล่า
จริงป่ะ
จริง
เป็นไง
จริงจริง
เฮ้ย ว่าแล้วเหี้ยต้องมี
มาแล้วมาแล้วไหน
มาแล้ว
วันนี้
มาแล้ว
แป้งมาแป้งมาแป้งมา
แป้งแป้งแป้งอยู่ในถุงใจเย็นใจเย็นจานใจเย็น
แป้งมาเลย
จานโทษนะเดี๋ยวขอเช็ดกล้องก่อน เล่นเรื่องฝุ่นเข้าจอแล้วไปต่อ เอาเว้ยรอบนี้ต้นมะละกอเว้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ศูนย์มาแล้วหนึ่งตัว
ศูนย์มาแล้ว
อันนี้หนึ่งถ้าจะให้มันไม่ธรรมดานะฟังดีๆนะ
ครับ
เราหักตรงนี้
ครับ
หักสวยๆเลย
อ่า
โป๊ะเราก็ตัด พอตัดปุ๊บใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เอาตรงเนี้ยไปปักขวดเมจิ
เฮ้ยไปปักทำไมอ่ะ
เอาไปปักขวดเมจิปุ๊บแล้วก็เอาฟอยล์
เออ
ฟอยล์ห่อไว้
เฮ้ยพอชามหมอ
ฟอยล์ห่อปากมันไว้
เออ
แล้วเจาะรู
เฮ้ย
ใส่น้ำสักนิดนึง
เออ
ให้มันพอลื่นๆ
เสียงมันเป็นยังไง
แล้วก็จุดตรงนี้
เฮ้ยอาจารย์
โอ้ยโคตรลื่นเลยก้านมะละกอเนี่ยอาจารย์บอก มันลื่นคอเลยแหละใช่เลยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาก
อุ้ย
ดูจากภาษาที่ขึ้นนี่
ไหนดูดิ
เป็นภาษาอียิปต์ทั้งนั้นเลย
อ๋อภาษาอียิปต์เหรอ
เนี่ยภาษาอียิปต์โบราณเห็นไหม
จานไม่เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย
ไม่ได้มดเยอะ
เยอะมากันโอ้ยมาแล้ว
พูดไม่ได้เสี้ยน
มาแล้ว
เยอะๆเลยจาน
เยอะเลยอาจารย์
เนี่ย1 2 3ภาษาอียิปต์เขา3อันนี้เป็นตัว x
อืม
ตัว x เท่ากับ 10เท่าไหร่นะอันแรก
อืม 0
0
1
1
3
3
10
10
แล้วก็4
4
โอ้โหจานเลขนี้งวดนี้เล่นเยอะว่ะ
ถ้าเป๊ะจบเลยนะ
เออ
จานไม่พูดอะไรต่อเลย
อ่า
เลือกมา3 0
0เหรอ
1 4อ่ะ เนี่ย ให้3อีกตัวงั้น อยู่ในนี้อยู่ในนี้แน่ๆบอกเลย แล้วก่อนจานมานี่นะนั่งเรือไปท่าพระจันทร์แล้วลูกศิษย์อาจารย์เขาคัดท้ายเรือ
อ่า
เป็นคนเอกขับเรือ
อ่า
อีพวกนั่งกันอยู่ข้างหน้าพวกตดเว้ย
อ่า
ทีนี้ไอ้ลูกศิษย์มันก็บอกว่าเดี๋ยวตอนลงนะอาจารย์เดี๋ยวผมจะเอาคืนให้
อืมอ่า
คืนกันเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์ไอ้นี่แกล้งเลยลูกศิษย์นี่อีกคนที่ตดนะยังไม่ได้จ่ายตังค์นะอีนั่นหันมาเลยฉันจ่ายแล้วย่านี่ไงล่ะตังทอนนี่รู้เลยอีเนี่ยตดที่ผายหาตัวตั้งนานอาจารย์ไม่มีเรื่องอะไรหรอกมีแค่นี้แหละ
อ่า จานจางมากเลยเมื่อกี้
3014
อ่า
เอาไปลองแทงดูงวดนี้บอกเอ้ยไม่เป็นไรแล้วแต่
เออ
ศรัทธาผมไม่รับหรอกครับเงินอ่ะ
เออ เออแล้วเขาให้เป็นไร
เขาจะให้เงินไง
โอ้ยเหรอ
ผมไม่รับบอกเลยพวกเราไม่รับเงิน
โอ้ยดีจังเลย
ถ้าเป็น member ส่วนลดหรืออะไรพวกเนี้ย
รับเป็นอะไร บัตรอะไรพวกนี้นะ
มาหลอก ไปกันใหญ่
อ่า
อะไรพวกเนี้ยได้แลดบาร์อะไรได้หมด
เอ้ยพี่ไอเรื่องเนี้ยเราต้องเคลียร์กันหน่อยนะ
เคลียร์ทำไม
ไอเรื่องหวยมันจบไปแล้วไอเรื่องมาลงมาหลอกอะไรเนี่ยเมียผมเขาก็ถามพี่ว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ว่า จริงดิ
พี่พบไป หาย
ก็ไปจริงๆอ่ะไปกันใหญ่อ่ะ
ไม่ได้
มึงก็ไปมึงเรียกจูนมา
เอ้า
ไอ้พี่เก๋ไปพูดอย่างนั้นไอ้คิดมันรักเมีย
เออ
เอามึงจะอะไรมึงจะเอาอะไร
มันรักเมียมันเป็นคนดี
มันก็ไปกับเรา
มันไม่ได้ไปพี่เก๋อย่าพูดเกินไปบางทีพี่เก๋ก็พูดเกินไป
ชอบว่ะ